Asian Jams.
หลายๆคนที่รอคอยทั้ง 6 หนุ่มนะครับไม่ต้องรอคอยนานแล้วเพราะว่าทั้ง 6 หนุ่มเนี่ยได้เปิดคอนเสิร์ตที่บ้านเราอีกครั้ง และในวันนี้ครับวินก็ได้เก็บภาพบรรยากาศงานแถลงข่าว แล้วก็ High Touch with 2PM มาฝากเพื่อนๆกันด้วยครับ ไปดูกันเลยครับ
น่ารักจุ๊บจุ๊บขอบคุณที่มาครับ
저는 이게 무슨 뜻인지 모르겠는데 닉군 씨가 그 어머니랑 전화 통화하실 때 이 단어가 좀 많이 나오는 것 같더라고요. 찡찡라우? 네, 이거 되게 많이 쓰시더라고요.
คุณครับเป็นตัวแทนของ 2PM ครับฝากถึงคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้
ครับผมก็คอนเสิร์ตวันพรุ่งนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของเอเชียทัวร์ครั้งนี้นะครับ ก็ดีใจครับผมที่ได้มาจบลงที่เมืองไทยนะแล้วก็หวังว่าแฟนๆฮอตเทสของพวกเราทุกๆคนจะได้มาสนุกกับพวกเราพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็ได้มาเห็นความพิเศษความอลังการของคอนเสิร์ตของพวกเรานะฮะแล้วก็ได้มาร่วมสนุกกันมาเต้นมาร้องเพลงก็ถือว่ามาปาร์ตี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนอย่าลืมทานข้าวก่อนมานะฮะแล้วก็พยายามจะขับรถมาเพราะรถจะติดมากนะฮะ เราเจอกันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ
เราให้เขาลองพูดภาษาไทยหน่อยดีกว่า แต่มีข้อแม้นะฮะ 2PM ฮะ คุณห้ามพูดถึงของกินเด็ดขาดข้อแรก ข้อ 2 ห้ามพูดถึงรถติดเด็ดขาดฮะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
อยากกินหวานเย็นคิดถึงพวกเราไหมครับ
โอเค
นาโด
ผมก็เหมือนกันครับ
มีความสุขไหมครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ
오늘 모두 함께 밤새 내 말에 동의하는 사람 만세. 오늘 끝까지 계속 달려갔세. 이리야 이리야 you know what I'm saying. 이건 귀로 듣는 피로회복제 영양제 파티를 터뜨리는 게 복제. 밤새 흔들리는 불빛에 딱 어울리지 내 말 맞지?
และนั่นก็เป็นความพิเศษนะครับจากกิจกรรมในวันแรกของทั้ง 6 หนุ่ม ส่วนบรรยากาศคอนเสิร์ตนั้นตามวินมันเลยครับ สวัสดีครับผมคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เนี่ยวินก็อยู่หน้างานคอนเสิร์ตนะครับผม 2013 นะครับ 2PM Live Tour in Bangkok What Time is it นั่นเองครับผมนี่คือภาพบรรยากาศนะครับของเหล่าแฟนคลับหรือว่าเหล่า hostess นะครับของทั้ง 6 หนุ่มนั่นเองที่มาเตรียมตัวรอดู 6 หนุ่ม 2PM กันนะครับวินว่าเราดูดีกว่าว่าวันนี้เนี่ย6หนุ่มนะครับขนอะไรมาฝาก hostess ชาวไทยบ้างครับไปกันเลย
해가 뜨기 전엔 절대 음악이 끊기는 일이 없게 DJ
But you better know that I'm not giving you away. Will I ever stop waiting? No way. It'll be the same in my world. I'm real good, you're my girl. 잠깐 그대 보내주마. 나 네가 다시 돌아올 거라는 걸 알아. 그러니 걱정 마라 네가 쓰러질 때 I'll be back, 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 back. I'll be back. 다시 나를 찾을 거야. 그때 다시 내가 올 거야. 그 누구도 너를 나보다 사랑할 수 없기에. 너는 다시 돌아올 거야. 그래서 널 보내는 거야. 나는 나를 네가 나 없이 못 산다는 것을 미쳤었다. I'm so sorry girl. 말도 못한 채 널 보냈다.
I'm sorry girl.
멀어진다.
I'm so sorry girl.
사랑이 내게 이럴 수가.
Play.
죽 네가 있다 싫다 미치도록 내가 싫다 너 이런 내가 난 싫다. 돌아선 네 맘을 멈춰줘. 널 보는 눈빛을 받아줘. 사랑은 하지도 않았던 끝난 얘기 다 지난 얘기 yeah. 네가 미워 죽겠다. 네가 내가 싫어 죽겠다. 내가 더 한 번만 더 나를 더 한 번 더 바라봐. 나와 미치도록 내가 싫다 너.
Asian Jams.